이제는 보호 자 없이 는 외출을 할 수가 없 게 되었습 니다.
ฉันก็ทำงานทุกอย่างเลยนะคะแต่ชีวิตก็ไม่ได้ดีขึ้นค่ะในปี 2019 เนี่ยดิฉันก็ได้รับการวินิจฉัยว่าฉันเป็นผู้พิการนะคะ
그런 와중 에 애터미를 제대로 알게 되었 습니 다. 사 실 10년 전 부 터
ก็เลยทำให้ออกไปไหนมาไหน
애 터미 는
ตามลำพังไม่ได้เลย
생 필품을 쓰는 소비자였는데
ค่ะระหว่างนั้นเนี่ยฉันก็ได้รู้จักกับอะโทมี่นะคะฉันก็เป็นแค่ผู้บริโภคคนหนึ่งนะคะที่ซื้อสินค้า
10년이 지나 지금의 스폰서 님으로 부터 애터 미
ที่จำเป็นในชีวิตประจำวันค่ะ
마케팅 플랜을 처음 설명 듣게 되었습니다. 저는 깜짝 놀 랐습니 다.
ค่ะจนวันหนึ่งนะคะฉันก็มีโอกาสได้ฟังสปอนเซอร์เนี่ยบรรยายแผนการตลาดนะคะ
제가 다 녔던 회사 는 회사의 이익을 위해 수당 체 계 를 수시로 바 꾸고 모든 행정 업무와 클레임에 대한 고 객 응대 및
ฉันก็ตกใจมากเลยค่ะ ค่ะเหมือนบริษัทที่ฉันเคยทำเนี่ยเขาจะเปลี่ยนระบบค่าตอบแทนแบบ
택 배 까지 이 모 든 것이 저의 몫이었기에
ตามอำเภอใจเลยค่ะ
너무 나도 지치고 힘들었 는 데
แต่ว่าของอะโทมี่เนี่ยไม่เหมือนกันเลย
애터 미는 노동이 아 닌 시스템,
ไม่ใช่ทำงานจากแรงงานแต่เป็นการทำงานจากระบบค่ะ
소 비자 구축 만으 로 나중 엔 월 1억이라는 소득이 나 뿐 아니 라
แค่สร้างฐานผู้บริโภคเนี่ยก็จะสามารถสร้างรายได้ได้เดือนละ 100 ล้านวอนเลยค่ะ
내 자녀 에게 까지 이어진 다는 말에 저는 가슴이 뛰기 시작했습니다.
แล้วไม่ใช่แค่เรานะคะแต่ก็สามารถส่งต่อได้
이 플랜 대 로만 된다 면 하는 간절한 마음으 로 그 자리에서 가입했 습니다.
ถึงลูกถึงหลานด้วยค่ะจึงทำให้ฉันเนี่ย ใจเต้นแรงสุดๆแล้วก็สมัครเข้าร่วมทำอะโทมี่ในวันนั้นเลยค่ะ
간절 한 사람 에게 아무 조건 없 이 기회를 주는 회사더라고요. 하지만 가족들의 반대에 부딪혔습니다. 남 편과 아들들 까지
ค่ะ ฉันเนี่ยสมัครอะโทมี่โดยที่ไม่มีเงื่อนไขอะไรเลยนะคะแต่ว่าค่ะครอบครัวเนี่ยคัดค้านฉันมากๆเลย
다단 계 라는 이 유 로 무조건 반대했 고 아 예 애터미의 애자도 못 꺼내게 하더라고요.
ไม่ให้ฉันพูดแม้กระทั่งคำว่าตัว
그래 도 저 는 포기하지 않았습 니다.
A เลยนะคะ
그 반대 속에서도 묵묵히 제 일을 하며 열심히 애터미를 알렸고 아 들에게 도 포기 하지 않 고
แต่แม้ว่าครอบครัวจะต่อต้านแค่ไหนนะคะฉันก็ทำงานอย่างเงียบๆแล้วก็เข้าสัมมนาอยู่เสมอค่ะ
애 터미를 전했 더니 아들이 세미나 를 참석하고 차츰 차츰 관심을 보이며 어느덧 세일즈 마스터가 되었습니다.
จนวันหนึ่งนะคะลูกชายก็เริ่มยอมเข้าสัมมนาค่ะสุดท้ายเขาก็กลายเป็น Sales Master แล้วค่ะ
28년을 열심히 일했지만 어떤 도구를 선택하느냐에 따라
ค่ะแม้ว่าฉันจะทำงานหนักมา
인 생이
28 ปีนะคะแต่ว่าชีวิตเราเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับเครื่องมือที่เราเลือกใช้นะคะถ้าเลือกถูกก็ชีวิตก็ดีแต่ว่าเลือกผิดมาตลอดเลยค่ะ
달라질 수 있고 내 인생 도 어쩜 달 라질 수 있겠구 나. 그리고 내 눈도 고칠 수 있겠 구나 하는 강한
ฉันก็เลยเริ่มมั่นใจนะคะว่าฉันเนี่ยได้เจอกับเครื่องมือนั้นแล้วแล้วชีวิตฉันน่าจะเปลี่ยนได้ค่ะฉันน่าจะรักษาตาฉันได้ด้วยอะโทมี่ค่ะ
확 신과 자신 감도 장착되 었습 니다. 제 품도 마 찬가지였습 니다. 20년을 넘게 비싼 화장품을 써오던 제가 애터미 앱솔루트 화장품을 사용해보고 나 서
ค่ะที่ผ่านมาเนี่ยฉันใช้เครื่องสำอางที่แพงมากๆเลยนะคะมานานกว่าถึง
또 한 번 놀랐 습니 다. 고질 적 인 악건 성과 홍조가
20 ปีค่ะ แต่พอได้ใช้ Atomy Absolute เนี่ยก็รู้สึกตกใจมากเพราะว่า
확 실하 게 개선되었 기 때 문입니 다.
ปัญหาผิวแห้งแล้วก็แดงที่เคยเป็นมาตลอดเนี่ยมันก็หายไปค่ะ
그 때 부터 적극 적으 로 모든 제품을 애용하고 그 진정성을 전달하고자 결심을 했고
ค่ะหลังจากที่ฉันเนี่ยตั้งใจใช้ผลิตภัณฑ์ของ Atomy
저만 의 믿음의 애터 미를 실천하 게 되었습니 다.
ฉันก็ส่งต่อความจริงใจนั้นประสบการณ์นั้นให้กับคนอื่นค่ะ
그 경험 을 진심으로 나누다 보니
พอฉันเนี่ยถ่ายทอดประสบการณ์นะคะด้วยความจริงใจเนี่ย
소비자 구축도 훨씬 자 연스러워 졌 고
การสร้างฐานลูกค้าก็เลยเป็นเรื่องที่ง่ายมากนะคะแล้วก็
오히 려 지금 은 회원분 들께서 자발적으로 꾸 준히 재구매를 해주고 계십니다.
ทุกอย่างมันก็ราบรื่นไปหมดเลย
꾸준히 재구매를 해주고 계십니다.
แล้วก็ลูกค้าเนี่ยก็กลับมาซื้อซ้ำเรื่อยๆนะคะ
불편한 눈이라 주로 소개에 소개가 이어져 애터미를 알리고 있지만 애터미 시스템을 믿고 스폰서님들의 올바른 방향 제시를 따랐더니
พอฉันแนะนำไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็เชื่อมั่นในระบบของ Atomy แล้วก็ทำตามสิ่งที่สปอนเซอร์แนะนำเนี่ยจนวันนี้ฉันก็ได้กลายเป็น
제가 어느 덧 이렇 게 다이아몬드 마스터가 되 었습 니 다.
Diamond Master ในที่สุดค่ะ
그리고 오늘 이 자리에서 제 꿈을 선포하려 합니 다.
ค่ะแล้วก็ในวันนี้นะคะดิฉันจะขอประกาศความฝันในชีวิตค่ะว่าเดือนธันวาคมปี 2029 ดิฉันจะเกษียณค่ะ
2029년 12 월 일 을 졸업하 고 밝아진 눈으로 밤에도 낮에도 마음 껏 즐기면 서
ด้วยดวงตาที่สดใสและฉันจะเดินนะคะ
일 이 여 행이 되고
เดินทาง
여 행이 일이 되 는
ท่องเที่ยวอย่างเต็มที่ทั้งกลางวันและก็กลางคืนค่ะ
멋 진 인생 을 살아갈 것입니 다. 희망이 없을 때 유일한 희망 은 희망을 갖는 것이 다 라는 회장 님의 말씀처 럼
เหมือนที่ท่านประธานเคยพูดไว้ว่าการมีความหวังในเวลาที่ไม่มีหวังเนี่ย
제가 그 랬듯
คือความหวังเดียวที่มีอยู่ค่ะ
여 기 계신 분들 도 희망을 가지 고
ก็อยากจะให้ทุกคนนะคะที่ฟังอยู่เนี่ยก็มีความหวังแบบที่
간절 한 꿈을 향해 애 터미와 함께 나아가 신다 면
ฉันกำลังทำอยู่นะคะ
꼭 성공 하리라 믿습니 다.
และฉันเชื่อมั่นว่าทุกคนจะสามารถประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนค่ะ
꿈 은 반드 시 이루어지 인 다. 감사합니다.
ความฝันนั้นต้องกลายเป็นจริงแน่นอนขอบคุณค่ะ
네, 정말 감동적인.